สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ VDO Prospect บทที่ 2 นะครับ เอาละครับเป็นไงกันบ้างตอนนี้คุณคงอยากทราบถึงวิธีการที่ work แล้วใช่ไหมครับ แต่ก่อนที่เราจะได้ไปเรียนรู้วิธีการสร้างธุรกิจกันนะครับเรามาทำความเข้าใจธรรมชาติของคนรวยก่อนว่าจริงๆแล้วคนรวยเขาทำอะไรเขาถึงรวยและคนทั่วไปเขาทำอะไรเขาถึงไม่รวยเสียทีครับ ก็ต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนรวยสร้างสินทรัพย์ครับส่วนคนทั่วไปมักจะสร้างหนี้สินครับเรามักจะเคยได้ยินคำนี้ใช่ไหมครับว่าคนจนเล่นหวยคนรวยเล่นหุ้น เราเห็นคนรวยชอบเล่นหุ้น ชอบซื้อที่ดินมีตึกให้เช่านะครับเขาสร้างแต่สินทรัพย์ของเขาที่สามารถเพิ่มมูลค่าได้ในอนาคตแต่คนทั่วไปทำอะไรครับทำงานประจำนะฮะเงินเดือนออกก็ช้อปปิ้งตกเย็นดูหนังฟังเพลงร้องเกะแล้วก็สร้างหนี้สินจริงไม่จริงครับและนี่คือเหตุผลว่าทำไม คนบางคนถึงรวยและทำไมคนบางคนถึงไม่รวยเสียทีครับจริงๆแล้วนะครับการที่เราจะเป็นคนรวยหรือไม่รวยเนี่ยไม่ได้วัดกันที่เงินที่มีเลยแต่วัดกันที่วิธีการบริหารเงินครับเมื่อได้เงินมาแล้วเอาไปทำอะไร แล้วถ้าเกิดจะเป็นคนรวยเนี่ยต้องทำยังไงล่ะก็ง่ายๆเลยครับต้องเข้าใจโมเดลก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนรวยเขาทำอะไรจริงๆแล้วเนี่ยผมจะบอกว่าคนรวยนะครับกับคนทั่วไปเนี่ยมีโมเดลเริ่มต้นเหมือนกันเลยคือคนรวยเอาแรงบวกเวลานะครับไปสร้างสินทรัพย์ครับ แล้วก็ให้สินทรัพย์นั้นไปทำเงินส่วนคนทั่วไปก็เอาแรงบวกเวลาแต่ดันไปแลกกับเงินโดยตรงครับเลยกลายเป็นว่าทุกวันนี้นะครับในชีวิตของคนเราเนี่ยหรือบนโลกใบนี้รายได้บนโลกใบนี้เลยแบ่งได้ออกเป็น2ประเภท1ครับเขาเรียกว่ารายได้แบบ passive passive ก็คือการเอาแรงบวกเวลาไปสร้างสินทรัพย์แล้วก็ให้สินทรัพย์เนี่ยไปทำเงินแทนคือต่อให้คุณหยุดหรือทำงานน้อยลงแต่รายได้ก็ไม่หยุดเพราะว่ามีสินทรัพย์ที่สามารถผลิตเงินให้คุณได้อย่างต่อเนื่องนั่นเอง แต่คนทั่วไปครับมักจะมีรายได้แบบ active คือเอาตัวเองนะครับไปเป็นบ่อเกิดของรายได้ คือพูดง่ายๆนะครับห้ามเจ็บห้ามป่วยห้ามลาและห้ามตายและนี่เลยเป็นที่มาของคำว่ายอดมนุษย์เงินเดือนครับ หรือสรุปง่ายๆเลยนะครับคนรวยเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนคนทั่วไปเป็นพนักงานประจำครับ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับเราพูดกันแบบเปิดใจว่าคุณเคยเห็นคนข้างบ้านไหมครับทำงานประจำแล้วรวยเป็นร้อยล้านถ้าวันนี้นะครับในชีวิตของคุณหรือว่าช่วงชีวิตของบรรพบุรุษคุณหรือใครก็แล้วแต่เนี่ยคุณไม่เคยเห็นเลยบนโลกใบนี้ใครทำงานประจำแล้วร่ำรวยเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นเปลี่ยนวิธีคิดได้แล้วครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าวันนี้เราอยากรวยเราต้องเป็นเจ้าของธุรกิจครับ พอพูดมาถึงเรื่องของการสร้างธุรกิจการเป็นเจ้าของธุรกิจหลายคนก็มักจะมีข้ออ้างแต่ผมจะบอกว่าคุณเลิกอ้างได้แล้วครับเลิกกลัวเลิกไม่กล้าได้แล้วเพราะข้ออ้างไม่ว่าจะเป็นเรียนน้อยแก่เกินเด็กไปไม่มีทุนหรือแม้กระทั่งพิการมันมีคนทำลายข้ออ้างเหล่านี้ไว้ได้หมดแล้วครับผมจะบอกว่าทุกวันนี้นะครับการศึกษาไม่ได้บอกว่าเราจะประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จครับต่อให้วันนี้คุณเรียนไม่จบแต่คุณมีความคิดที่จะเป็นเจ้าของกิจการคุณก็คือเจ้าของกิจการในวันยังค่ำครับแต่วันนี้คุณเรียนจบปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกแต่คุณมีความคิดเพียงแค่อยากจะเป็นลูกน้องเขาชาตินี้ทั้งชาติคุณก็เป็นได้แค่ลูกน้องเขาครับหลายคนนะครับประสบความสำเร็จตอนอายุเยอะหลายคนประสบความสำเร็จตอนอายุไม่เยอะก็มีถมไปจริงไม่จริงครับบางคนไม่มีทุนบางคนพิการเขาก็ประสบความสำเร็จได้เพราะฉะนั้นนะครับบนโลกของเราใบนี้ไม่เคยมีใครบอกว่าเราทำไม่ได้นอกจากตัวคุณเองครับ ข้ออ้างที่คุณอ้างมามันเป็นข้ออ้างเพื่อออกมารองรับความล้มเหลวของตัวคุณทั้งนั้น ข้ออ้างทุกข้ออ้างมันคือกรงที่เอาไว้ขังความคิดของตัวคุณครับไม่มีใครหรอกครับเกิดมาแล้วเก่งเลยไม่มีใครหรอกครับเกิดมาแล้วประสบความสำเร็จเลยทุกคนล้วนแต่ต้องผ่านความยากลำบากมาทั้งนั้นครับ แน่นอนครับพอพูดถึงการเป็นเจ้าของธุรกิจถึงแม้จะบอกว่าไม่ให้อ้างก็เถอะแต่หลายคนก็ยังมีความกังวลอยู่จริงไหมครับ แล้วธุรกิจอะไรล่ะครับที่มันมีความเสี่ยงต่ำธุรกิจอะไรที่มันใช้ทุนน้อยธุรกิจอะไรที่มอบความเป็นเจ้าของให้เราได้แบบ 100% น่ะและธุรกิจอะไรที่สามารถให้ได้ทั้งเงินเวลาสุขภาพพร้อมๆกันข้อนี้สำคัญมากนะครับผมจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมนุษย์นะครับ ต้องการเพียงแค่ความสุขในชีวิตครับหลายคนนะครับรวยเป็นร้อยล้านแต่ไม่มีเวลาหลายคนรวยเป็นพันล้านนะครับแต่เจ็บออดๆแอดๆบางคนนะว่างทั้งวันเลยแต่ไม่มีเงินเพราะฉะนั้นนะครับความสุขในชีวิตจะต้องมีเงินมีเวลาและสุขภาพพร้อมๆกันแล้วธุรกิจอะไรล่ะครับที่มันสามารถให้3ข้อนี้ได้พร้อมกันธุรกิจอะไรที่สามารถสร้างจากที่บ้านได้ด้วยระบบออนไลน์ครับ ข้อนี้สำคัญมากนะผมจะบอกว่าทุกวันนี้นะครับโลกมันเปลี่ยนไปแล้วแต่สิ่งที่มันไม่เคยเปลี่ยนคือความคิดเรานะครับถ้าย้อนไป 20-30 ปีที่แล้วที่ระบบออนไลน์เนี่ยยังไม่ครอบคลุมเนี่ยผมอาจจะไม่เถียงว่าการสร้างธุรกิจบนโลกออนไลน์เนี่ยมันเป็นไปได้ยากแต่ปัจจุบันนะครับมันมีธุรกิจหลายธุรกิจที่สามารถสร้างเม็ดเงินได้มหาศาลจากระบบออนไลน์และทุกวันนี้มีหลายคนที่ร่ำรวยจากการสร้างธุรกิจบนโลกออนไลน์แล้วคุณล่ะครับจะเป็นคนหนึ่งไหมที่คว้าโอกาสนี้ ธุรกิจอะไรที่มันมีระบบรองรับที่มันมี system นะครับมีระบบให้เราสามารถทำตามได้มีระบบที่คอย guideline เราได้ธุรกิจอะไรที่คุณไม่ต้องเสียเงินแก้ปัญหาไม่ต้อง เสียค่าน้ำค่าไฟไม่ต้องจ้างพนักงานไม่ต้องมานั่งวิตกกังวลเองไม่ต้องมานั่งแก้ไขปัญหาเองคุณมีหน้าที่เพียงแค่ ทำการตลาดให้เป็นเท่านั้นเองและสุดท้ายนะครับธุรกิจอะไรที่ถ้าเข้าใจโมเดลของธุรกิจแล้วทำให้ล้มเหลวยังทำยากเลยครับ ถ้าคุณอยากรู้ว่ามันคือธุรกิจอะไรและปัจจุบันธุรกิจอะไรที่มันน่าทำในยุคสมัยนี้ถ้าวันนี้ฉันเป็นคนหนึ่งที่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองฉันเป็นคนหนึ่งที่อยากจะลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างกับชีวิตและฉันเป็นคนหนึ่งที่ไม่เอาแล้วกับความฝันของคนอื่นฉันเป็นคนหนึ่งที่อยากเป็นนายตัวเองธุรกิจอะไรที่มันเหมาะกับยุคสมัยนี้เจอกันในวิดีโอบทเรียนถัดไปครับสวัสดีครับ VDO Prospect บทที่ 3 ธุรกิจนี้ลงทุนต่ำครับความเสี่ยงต่ำคุณสามารถสร้างได้ด้วยระบบออนไลน์